แต่วันนี้อนุสนิยานะคะ หรือว่าสาวคิมเบอร์ลี่ก็เดินหน้าถ่ายทำละครเรื่องใหม่ทันทีค่ะ โดยคราวนี้ก็กลับมาประกบคู่กับหนุ่มเจมส์อีกครั้งแต่ว่าไม่ใช่เจมส์มานะคะ เป็นเจมส์จิรายุค่ะในละครเรื่องบ่วงหงส์ที่ป้าแจ๋วยุทธนานั่งแท่นเป็นทั้งผู้จัดและผู้กำกับค่ะ เปิดให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพเบื้องหลังวันนี้เป็นวันแรกนะคะสำหรับฉากที่ถ่ายทำในวันนี้เป็นบรรยากาศห้องทำงานของคุณระเมศค่ะ แล้วก็ยังมีซีนประทะอารมณ์ของคุณระเมศและพิมรพัฒน์อีกด้วย การเจอกันครั้งแรกการทำงานด้วยกันครั้งแรกเป็นยังไงลองไปฟังเสียงของทั้งคู่ค่ะ
จากการทำงานเป็นยังไงคะ
โอ้ยก็สนุกดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้พระนางยังไม่ค่อยเข้าด้วยกันสักเท่าไหร่นะ
ก็สนิทกันอยู่แล้ว โดยส่วนตัวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ไม่มีไม่มีค่ะ
สนุกสนานกัน
มีปัญหาไหมครับพี่คิม
ไม่มีปัญหาอะไร
เราจะไม่มีปัญหากันใช่ไหม
เจมีปัญหาอะไรกับพี่ไหม
ไม่มีปัญหาก็สำหรับละครเรื่องบ่วงหงส์นะครับ ก็น่าจะสนุกแน่นอนเพราะว่าป้าแจ๋วเขาก็ตั้งใจที่จะทำในมุมใหม่ ๆ ที่คนอื่นอาจจะยังไม่เห็นหรือว่าเป็นการนำเสนอใหม่ๆครับผมก็เรียกว่าตั้งแต่เล่นมาก็สนุกสนุกไหมครับพี่คิม
สนุกมากค่ะก็แจ๋วก็เต็มที่มากกับเรื่องนี้ทำหลายๆหน้าที่แล้วก็จะแสดงให้เต็มที่เนาะ